รถเครื่องสามร้อยกว่ากิโลถูกใจเลยลูกถูกใจมากเลย
ถูกใจ <laughs>
ทีหนึ่งครึ่ง แล้วพอมายางแป๊กทีเนี้ยก็ไปไหนไม่ได้เลย
ใจ
เออของดีอยู่ไกล ตรงมันนะถูกใจจริงๆนี่เดี๋ยวตากล้องนี่เดี๋ยวถ่าย
สวัสดีค่ะนะคะ
นะสวัสดีลูกเออ
<laughs> นะคะวันนี้นะคะเรื่องงามยามดีนะคะ เจอกับน้องแดนนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ คุณแม่นะคะ วันนี้คุณแม่สวรรค์นะคะ
จ้า
คุณแม่สวรรค์วันนี้อ่าเดินทางมาจากที่ไหนคะนี่
นครสวรรค์
คุณแม่เดินทางมาจากนครสวรรค์นะคะ กี่โลคะแม่จากบ้านเรานี่จากโนนดินแดงนี่
สามร้อยกว่ากิโล
ร้อยกิโล ขอถามนิดนึงคุณแม่มายังไงคะวันนี้
รถเครื่อง
รถเครื่อง
มารถเครื่อง
รถเครื่องสามร้อยกิโล
มารถเครื่อง
เป็นไงคะคุณแม่
สุดยอด
<laughs> คุณแม่ต้องบอกว่าอะไรนะ
เออ เออ
ของดีอยู่ไกล
เออของดีอยู่ไกล ตรงมันนะ
นะคะแล้ววันนี้นะคะคุณแม่มากับอ่าลูกชาย
เออ ลูกชาย
ลูกชายแม่ก็นั่งมามาตั้งแต่ออกมาตั้งแต่กี่โมงคะนี่
หกโมงหกโมงเย็น
หกโมงของเมื่อวาน
นั่นน่ะ
หกโมงของเมื่อวาน
มาเนี่ย
ด้วยความที่แบบว่า
อืม
อยากได้รถ
อยากได้รถ
ชอบรถคันนี้มากคุณแม่ยังไม่เคยเห็นรถตัวจริง
ยัง อันนี้เห็นแล้วเนี่ย
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ไม่เออคำค่อยเลยนะ ไอ้คนขับ จ้า
ไลฟ์สดนะคะนี่ไลฟ์สดออกทีวีด้วย
อ่าจ้า อ่า
อันนี้เลยครับคุณแม่เชิญเชิญครับคุณแม่เชิญขึ้นนิดนึงครับ
นี่นะคะ โอ้โหแม่ยืนนิดนึงแม่ยืนเลยค่ะ
คุณแม่ลุกขึ้นอ่า เดี๋ยวนี้จะเป็น
นี่นะคะหน้าเจ้าของรถของเรารถสวยมาก
อ่า เห็นคุณแม่ชอบทานส้มนะครับเลยซื้อส้มให้ก่อนลังหนึ่ง
อ่า จ้าจ้าไม่เป็นไร
นิดนึงนะครับ หนักนิดนึงครับคุณแม่
จ้า
อ่า ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวให้น้องช่วยถือไปใส่รถ
ไปใส่รถ
จ้า
ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้าเลยนะอ่า
ค่ะไปเลย ค่ะเมื่อกี้นะคะเราถามไปแล้วว่าคุณแม่ยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลยนะคะวันนี้เดินทางมาตั้งเกือบสี่ร้อยโล
จ้า จ้า
เห็นรถคันนี้เป็นไงบ้างคะทั้งคุณแม่ทั้งพี่บุญชัยเลย
เอาคุณแม่ตอบก่อนตอบก่อน
พูดเลยค่ะเป็นไงบ้างแม่ตอบเลย
ถูกใจ
มองกล้องเลย
ถูกใจเลยแหละ
<laughs> นะคะ
เออ
วันนี้อ่าใช้อาชีพอะไรคะวันนี้
เผาถ่านเผาถ่าน
เผาถ่านรายได้ดีมากเลยนะคะออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทใช่ไหมคะแม่
นะ จ้าไม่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 ใช้เงินสักบาท
ออกง่ายไหม
ง่ายดู
ออกง่ายมากเลยนะคะ
ง่ายถึงต้องติดตาม
ให้ติดตามติดตามเราโดยตลอดเลยนะคะ
ครับ
ดีใจมากวันนี้อูทางเราดีใจและตื้นตันเป็นพิเศษเลยเพราะคุณแม่เดินทางมาแบบไกลมากเลยเนาะมาถึงมาถึงที่ร้านเลย
อืมมา มาถึงที่ลานเลยมาได้รถเครื่องเลย
เรียนรถเครื่องนะคะ เก่งมากเลยนะคะ อายุ หกสิบห้า แล้วด้วย
จ้า
เออนะคะ ออกรถคนเดียวด้วยนะคะใครอยากได้รถวิ่งงานแบบนี้นะคะรีบทักหาเราสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
จ้า จ้า
แล้วก็ขอให้คุณแม่นะคุณพี่บุญชัยนะคะ รับรถไปแล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆนะคะ
อ่า อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าเหมือนกันแหละทางร้านก็ขอให้ได้
เอ๊ะ อ่าเดี๋ยวเราไปทำพิธีนะคะ
ใจ
ครับเป็นไงข้างหน้า
แม่คะ
จ้า
รถเป็นยังไงบ้างคะ
ถูกใจเลยลูกถูกใจมากเลย
ถูกใจ รถคันนี้ใช่ไหมคะที่แม่ขับมาจากนครสวรรค์
ใช่ใช่ลูก
คันนี้จนมาถึงจนถึงมาถึงโนนดินแดงบุรีรัมย์
จ้า
เดินทางมาเอารถ
จ้า
คอกคันนี้โอ้โหนะคะ
จ้า
สุดยอดเลย
คันนี้เลยเนี่ย
นะคะ ออกมาตั้งแต่
หกโมงเย็นเมื่อวานนี้
หกโมงเย็นครับ
โหเห็นเมื่อวาน
มาถึงโคราชตีหนึ่งครึ่ง แล้วพอมายางแป๊กทีเนี้ยก็ไปไหนไม่ได้เลย ต้องนั่งรอร้านเปิดปะยางเปิดแปดโมงไอ้เกือบแปดโมงนะครับเนี่ย
แต่ แล้วก็มาถึงที่นี่นะคะประมาณบ่ายโมงนะคะใจรัก
ครับ
เอฟ ซี เลยนะรัก
นั่นไงนะรักเลยนะ
นะคะทางร้านโอ้โหดีใจและยินดีมากเลยนะ
เออ
แม่
คะ
เออก็มี
คุณแม่ครับ ถามหน่อยคุณแม่ที่ดูอยู่นี่ดูเป็นทาง YouTube เหรอครับหรือยังไง
นะทางยูทูบยูทูบ
ใช่ครับ YouTube
อ๋อแสดงว่ารู้จักทุกคนเลย
นั่นแน่
ครับ
รู้จัก
หนูหนูรู้ทุกคนเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ
และดูนี่ก่อนเนี่ยที่แรกที่โทรมาก็ผู้จัดการรับมาแน่
อ๋อครับผม
นั่นแน่
ครับ
พอเราก็บอกไม่โทร
แม่คุณแม่จำได้ไหมครับรู้จักใครบ้าง
วันนี้ชื่ออะไรคะ
อ่าให้ลูกชายช่วยก็ได้
อ่าวันนี้ชื่ออะไร
เดี๋ยวเอาถูกผมให้รางวัลให้ให้รางวัลใหญ่ให้คุณแม่กลับบ้านเลยได้มาเสียเที่ยว ใครก็ได้ครับคนหนึ่ง
ใครก็ได้อ่ะใครก็ได้
นี่ ก็จำได้กันน้องแนนใช่ไหม
พอแล้วหลักก็
อ่าน้องแนนนั่นแหละคนหนึ่งอ่าน้องแนนคนหนึ่ง
เออน้องแนน
ขออีกคนหนึ่ง
แล้วก็จะมีเซลล์อ้อเนี่ยครับ
อ้าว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 เลย
เออเดี๋ยวออกหมดเลย
มีใครอีกอ่ะขออีกครับขออีก
ใครอะ
หลักๆจะดูแค่นี้
อ่าคนนี้ได้ครับ
สองคน นะ
เดี๋ยวให้เอารางวัลใหญ่ให้นะแม่รอแป๊บนึงนะ
จ้าจ้าขอบใจหลายๆแล้วผู้จัดการใจดีจริงๆเดี๋ยวมาติดตามเดี๋ยวนะคะจะเถียงทางคนให้เขามาเอาอีก
ขอบคุณค่ะ นะคะได้
เดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้เองเนี่ย
ได้ค่ะมา
นะ เขารอดูแลดูของแม่แล้วเนี่ย
รอดูคลิปแม่ด้วย
เออเนี่ยรอดูรถด้วย
รอดูรถด้วย
เราบอกว่าไม่ได้ใช้ตังค์ก็บอกกันเนาะ
ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทค่ะ
ไม่ใช้ตังค์ก็โอ้โหถูกใจจังตัง
ถูกใจเลยใช่ไหม
อืม เราตังค์ เดี๋ยวมันไปอยู่รออีกนะ
ค่ะ
ถูกใจจริงๆ
ดีครับตามปลอดภัยครับ